โค้ชท่านนี้นะคะเจอกันครั้งแรกเป็นโค้ชที่ร่าเริงน่ารักมากๆค่ะนะคะอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับโค้ชนิวค่ะโค้ชท่านนี้ค่ะขอตั้งฉายาให้ท่านเลยว่าเป็นพญาอินทรีขาวแห่งแดนอีสานนี่คำร่ำรวยความร่ำรวยเสกได้ง่ายแค่ปลายนิ้วกระดิกที่เดอะเจมโอเคค่ะไม่เป็นการเสียเวลาค่ะขอเชิญค่ะโค้ชพี่เฟิร์สค่ะเฟิร์สป๊อปปูล่าเชื้อเท้าเรียนเชิญค่ะ
เงินลอยในอากาศ โอกาสสุดท้ายมักจะซ่อนอยู่ภายใต้คำว่าเดี๋ยว ความสำเร็จเพียงครั้งเดียวหมดลงไปเพียงเพราะคำว่าเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำขอสวัสดีขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะโค้ชนิวนะคะ ที่ได้ให้โค้ชเฟิร์สมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณจริง ๆนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีผู้นำระดับสูงแล้วก็ผู้นำมหาเศรษฐีทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะโอเค เสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าชัดเจนนะคะ ขอเลขหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าชื่อเฟิร์สนะคะเฟิร์สป๊อปปูล่านะคะ ต้องที่หนึ่งนะคะ ก็คือขอเลขหนึ่งนะคะ ถ้าชัดเจนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอเคค่ะนะคะโค้ชเฟิร์สก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่นะคะได้เข้ามาทำธุรกิจเดอะเจมนะคะ โดยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ตอนนี้ชื่อเฟิร์สป๊อปฟูล่าเชื้อเท้านะคะ เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีโดยกำเนิดนะคะ แต่ตอนนี้ขอบอกค่ะมาเกิดอยู่ที่ศรีสะเกษเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามาสร้างทีมงานฝังตัวนะคะ โฟกัสกัดไม่ปล่อยอยู่ที่ศรีสะเกษนี้เป็นอ่าปีแล้วค่ะหนึ่งปีแล้วนะคะ กลับบ้านแค่หนึ่งวันนะคะ ก็กลับมาที่ศรีสะเกษไกลมากค่ะ บ้านอยู่อุบลนะคะ บ้านเกิดอยู่อุบลนะคะ ลูกลูกลูกสาวก็อ่ามาจากธรรมศาสตร์ก็มาเรียนออนไลน์ เรียนหนังสืออยู่ที่อุบลนะคะ คุณแม่ก็อยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจอันยิ่งใหญ่นี้นะคะ ไม่มีท่านนะคะ เราก็ไม่รู้จักอีคอมเมิร์ซเป็นยังไงนะคะ โค้ชฟองธนวัฒน์เครือคำระดาภานะคะ ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็โค้ชมีน่านะคะเครืออ่าโค้ชมีน่าเครือคำระดาภาด้วยเลยแล้วกันนะคะ โค้ชมีน่าก็น่ารักที่สุดนะคะ ดูแลทีมงานเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนนี้นะคะ อดีตโค้ชเฟิร์สก็คือเป็นคนที่ทำธุรกิจมามากกว่า ยี่สิบ ปี ธุรกิจส่วนตัวทำทุกอย่างเปิดร้านนะคะ แรกๆก็เรียนจบม หก มาก็ไป เรียนนะคะ เรียนเสริมความงามทุกอย่างเรียนหมดเลยนะคะ แล้วก็มาเปิดร้านเสริมความงามครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปานวดหน้าทำผมอะไรก็เปิดร้านเลยนะคะ แรกๆตอนนั้นไม่มีคนทำนะคะ อยู่ที่อุบลนะคะโห รู้สึกว่าจะ work มากนะคะ ตอนนั้นลูกน้องก็เยอะนะคะ พอทำไปทำมานะคะ คู่แข่งก็มาค่ะแรกๆนะกิจการดีเงินรายได้ก็ดีมากนะคะ หลังๆพอสอนลูกน้องเก่งเขาก็ไปเปิดแข่งเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ รายได้ก็ค่อยๆ drop ลงนะคะเราก็เลยผันตัวเองมาเปิดเป็นร้านมินิมาร์ทเพิ่มเติมแต่ว่าเป็นร้านเสริมสวยนอกจากนั้นเราก็ตัดออกเราก็จะเหลือเป็นร้านเสริมสวยนะคะแล้วก็เป็นร้านมินิมาร์ทแล้วก็เปิดอีกสาขาหนึ่งให้ลูกน้องทำนะคะทำไปทำมาคิดว่าตัวเองอยากจะรวยทำหลายๆอย่างมันต้องรวยก็คิดอย่างนั้นนะคะคิดว่าต้องรวยนะคะแต่จริงๆแล้วพอทำไปทำมานะคะมันทุนหายกำไรหดค่ะนะคะเงินมันก็ออกไปทุกทางเราต้องซื้อของเข้าเฝ้าหน้าร้านอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านมินิมาร์ทนะคะยุ่งมากนะคะไปซื้อของนะคะแล้วเกิดถ้าเกิดไปซื้อเองแล้วก็ลูกน้องก็ไปซื้อเออเราต้องไปซื้อเองลูกน้องไปซื้อไม่เป็นถ้าซื้อมาก็ไม่รู้อีกว่าตรงไหนถูกตรงไหนแพงเราจำเป็นจะต้องไปซื้อเข้านะคะเข้าหน้าเข้าร้านนะคะลูกน้องเฝ้าแล้วยังไม่พอนะคะต่อมาก็มีคู่แข่งเยอะแยะเกิดขึ้นนะคะก็กลายเป็นเซเว่นบิ๊กซีโลตัสก็มาเยอะแยะมากมายนะคะก็เลยรายได้ก็ drop ลงนะคะก็ถามว่าอยากจะรวยนะมาเงินมันก็มันก็หายอ่ะในเมื่อเราเราอยากจะรวยล่ะมันเก็บไม่ได้แล้วพอมันเก็บได้ปุ๊บเราก็มาลงทุนใหม่เก็บได้ปุ๊บเราก็มาลงทุนใหม่นะคะมันก็เลยเราก็ดีใจนะทีแรกนะว่าโอเครายได้เริ่มมีแล้วนะคะแต่พอต่อมาเราก็บอกว่าเราจะเก็บเงินไว้เพื่อให้ลูกเราสองคนนะคะมีลูกชายกับลูกสาวนะคะบอกว่าเขาจะเรียนนะคะเขาจะเรียนหนังสือเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยต้องใช้เงินเยอะแน่ๆเลยเราก็เก็บเก็บไปเก็บมานะคะเอาไปลงทุนหมดเลยค่ะลงทุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะก็ลงทุนหมดเลยแล้วก็ไม่เหลือพอถึงเวลาลูกจะเข้ามหาวิทยาลัยโอ้โหพอหันกลับมาดูตัวเองเงินไม่มีที่จะให้ลูก เรียนหนังสือแล้วค่ะตอนนี้นะคะก็เลยหันไปหันมาเลยต้องบอกกับตัวเองว่าจะทำยังไงต่อไปแล้วเนี่ยก็คือเงินมันไม่เหลือแล้วแล้วก็ไม่มีทางไปแล้วนะคะก็คือจะเปิดร้านอีกก็ไม่ได้แล้วเงินก็ไม่มีให้ลูกก็เลยบอกว่าโอเคลูกจ๋าไปกู้ก่อนแล้วกันนะคะไปกู้กยศก่อนแล้วกันนะคะลูกก็เลยจะต้องทำแบบนี้ดูสิคะเราบริหารเงินไม่เป็นนะคะเราบริหารเงินไม่เป็นนั่นเองนะคะก็เลยมาบอกกับตัวเองว่าเราจะทำต่อไม่ได้แล้วขนาดเราทำมายี่สิบปีเรายังไม่มีเงินเหลือเลยอย่างนี้นะคะก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยจะต้องเชื่อไหมคะว่าธุรกิจเครือข่ายไม่เคยมีในสมองเลยไม่เคยคิดไม่เคยชอบเพราะว่ามีคนมาชวนเยอะแยะมากมายนะคะเขาบอกว่าทำเครือข่ายไหมแล้วก็บางทีเรานั่งเรานั่งรถไปที่ไหนนั่งเครื่องไปที่ไหนไปเจอคนเขาก็จะเข้ามาพูดกับเราว่าเนี่ยขอเบอร์โทรหน่อยนะเดี๋ยวจะคุยด้วยพอกลับมาถึงบ้านเขาก็โทรหาเราแล้วเขาก็มาหาเราเขาก็มาพูดเรื่องเครือข่ายให้เราฟังเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเราจำเป็นจะต้องไปทำเหมือนเขาเหรอเนี่ยจะต้องแบบว่าไปซื้อซื้อง้อขอขายเขาอย่างนั้นนะอะไรอย่างนี้เราก็เลยไม่ชอบไม่เคยมีในสมองไม่เคยคิดว่าจะทำเครือข่ายเลยเชื่อไหมคะแต่ทำไมถึงได้เข้ามาทำเครือข่ายก็เพราะว่าน่าจะเป็นวิกฤตนะคะเพราะว่ามันไม่มันไม่มีทางไปแล้วนะคะไม่มีทางไปแล้วก็เลยหันกลับเข้ามาปรึกษากับสามีนะคะว่าอยากจะทำเครือข่ายนะคะ ก็เลยบอกกับตัวเองว่าถ้าเราจะทำเครือข่ายคุณหมอบอกว่าคุณหมอเลิศศิลป์เนี่ยนะคะที่ท่านทำอย.เป็นอย.มาสามสิบหกปีท่านก็บอกว่าถ้าจะทำเครือข่ายนะมันเป็นอาหารเสริมก็ต้องเอามาให้ตรวจสอบก่อนนะโอ้เราก็เอายังไงล่ะต้องเอามาให้ตรวจสอบก่อนพอตรวจสอบเสร็จก็เรียกมาบริษัทหนึ่งก็เรียกมาให้ตรวจสอบเพราะเขาบอกอันนี้อ่านฉลากข้างขวดมันขายไม่ได้นะแบบนี้เอามาเล่ขายมันไม่ได้นะมันผิดนะเอาเอาเข้าไปเรียกมาบริษัทไหนก็ไม่ได้อีกเราก็เลยต้องไปทำอ่าเขาเรียกว่าแบรนด์ของตัวเองนะคะตอนแรกเลยนะคะทำแบรนด์ของตัวเองเสร็จก็เป็นการขายทำสมุนไพรของผู้ชายผู้หญิงโอ้โหก็รู้สึกว่าแรกๆมันก็ขายดีนะคะแต่ทีนี้มันเป็นงานขายอีกนะคะเข้าที่รอบเดิมนะคะต้องมาขายของวันไหนไม่ขายรายได้ก็ไม่มีอีกกูต้องไปหาลูกน้องมาขายทีนี้ยุ่งยากมากเลยนะคะก็เลยมาเจออ่าเพื่อนคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยทำไมต้องไปขายมาทำธุรกิจเครือข่ายดีกว่าเราไม่ต้องไปขายเลยแล้วสามารถ passive income ด้วยโอ้โหเราก็มีความรู้สึกมันมีด้วยเหรอแบบนี้ทีแรกเราไม่เคยศึกษาไงคะไม่เคยศึกษาเลยว่ามันมีจริงก็เลยได้เข้าไปทำสองบริษัทที่ผ่านมานะคะล่าสุดก่อนที่จะมาทำเดอะเจมนะคะก็เลยได้เข้าไปศึกษาในบริษัทหนึ่งนะคะก็คืออ่าก็ถามว่าทำประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะแต่ทำไมถึงไม่ทำนะคะมันก็มีที่มาที่ไปนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะพอหลังจากที่เราทำไปสักพักหนึ่งนะคะเชื่อไหมคะว่าทำไปเนี่ยสามเดือนกว่าจะได้เงินแสนนะคะหรือว่าหกเดือนกว่าจะได้เงินแสนก็ทำยากมากเหมือนกันแต่เราก็ยังทำได้ได้ถึงเป็นบอร์ดบริหารเขาบอกว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกันนะคะเราก็ได้เป็นบอร์ดบริหารเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ ทำไปมาต่อมาเรื่อยๆเราก็ได้มาเจออีกบริษัทหนึ่งนะคะเราก็บอกว่าเออเราทำไปอีกก็มีคะแนนอยู่ยี่สิบล้านนี่ค่ะสองบริษัทแล้วนะคะทีนี้มาเจอบริษัทเดอะเจมกำลังทำบริษัทเดิมนะคะเชื่อไหมคะมีคะแนนรออยู่ยี่สิบล้านเรากำลังทำบริษัทเดิมอยู่ตั้งใจจะทำต่อบริษัทนั่นแหละฉันไม่ไปไหนหรอกยังไงฉันก็จะทำบริษัทนี้แน่ๆเลยคะแนนก็มีเยอะโอเคคิดกันก็ตั้งใจแล้วทำเต็มที่แต่พอมีคนมาเปิดโอกาสให้เรานะคะทีนี้เราก็บอกว่าพอเปิดโอกาสเราก็มาตรวจมาคุณหมอตรวจสอบสินค้าดูนะคะบริษัทที่เราทำมาอยู่เนี่ยเชื่อไหมคะทำมาปีอ่าบริษัทละสองปีนะคะแต่สินค้าที่เรากินอ่ะนะคะก็คืออยู่ในอยู่ในอ่า Bizzler ทั้งหมดแล้วนะคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรากินมามันแค่อย่างแค่อย่างเดียวแล้วกินมาแค่ตั้งสองปีแล้วเอาอาการโรคเนี่ยที่ที่เราเป็นนะคะที่เรามีภูมิแพ้ที่เรามีไขมันในเส้นเลือดนะคะมันก็ไม่ได้หายขาดนะคะมันก็ไม่ได้หายขาดเพราะคุณหมอก็เป็นโรคเกาต์ก็ไม่ได้หายขาดเราก็เลยมีความรู้สึกว่าบริษัทไหนก็คงจะเหมือนกันไม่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 เชื่อหรอกนะคะแต่พอเราได้ฟังเรื่องอ่าแผนธุรกิจจากโค้ชฟองนะคะแล้วก็มีมีมี upline คนที่เขามาแนะนำแต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสินค้าคุณหมอ อ่าคุณหมอตรวจสอบแล้วก็มี เอส โอ ดี แล้วก็ชอบมาก คุณหมอชอบนะคะ ตรงนั้น แต่โค้ชเฟิร์สชอบแผนธุรกิจเราก็เลยเอามาเทียบดูกับบริษัทเดิมที่เราทำอยู่ แต่เชื่อไหมคะว่าชนะทั้งหมดเลยนะคะ แผนธุรกิจรับรายได้เป็นวินาที เราชอบอ่ะ อันเดิมมันสี่วันเอ่อสี่ครั้งอะวันหนึ่งสี่ครั้งเราก็ว่าเยอะแล้วเร็วแล้ว แต่พอมาเจอเดอะเจมเป็นวินาที ว้าว เราบอกว่าโอ้เราก็มีความรู้สึกว่าเราเราชอบแล้วนะคะ แผนเป็นวินาที แล้วยังไม่พอยังมีเอ่อค่า key อีก ยังมีค่าส่วนต่าง ยังไม่พออีก ยัง infinity ในการจับคู่โอ้เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเลย ถ้าอย่างนั้นคุณหมอคุณหมอบอกว่าสินค้าสุดยอดแล้ว ก็เลยจับมือกันกับคุณหมอนะคะ ไม่มีอ่าไม่มีข้อแม้เลยนะคะ ทิ้งนะคะสลัดบริษัทเดิมมาทำที่เดอะเจมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พอเราทำปุ๊บเราก็เข้าไปเรียนรู้ที่ The Power of Camp นะคะ เชื่อไหมคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ก็ไปที่ที่โคราชนะคะ พอเข้าไปเรียนอ่าสองวันหนึ่งคืนนะคะ กลับออกมาก็ทำงานเป็นนะคะ ก็สามารถรับรายได้ สิบ วันหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นบาทนะคะ รับรายได้ครั้งแรกเลยนะคะ ในเดือนแรกอ่าแล้วต่อมาเราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ รายได้ของเราเนี่ยต่อเนื่องนะคะ มีรายได้ต่อเนื่องหนึ่งแสนสองแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนกว่าแสนสองแสนสามแสนสี่ขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเป็นค่าบริหารทีมนะคะ โดยเป็นค่าบริหารทีมแล้วทีนี้ให้เรามาเดือนล่าสุดช่วงก่อนช่วงโควิดนะคะนะคะ เราก็รับรายได้สิบเก้าวันสองแสนเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเราก็เลยพาทีมงานนะคะ โฟกัสเป้าหมายเลย เรามีความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกับบริษัทเดอะเจมนะคะคือไม่มีใครมีใครมาพูดอะไรยังไงเราก็ไม่เคยคิดจะออกนอกลู่นะคะ ไม่เคยคิดจะออกจากเป้าหมายของเราแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะ เป้าหมายเราชัดเจนตรงที่ว่าหนึ่งบริษัทสุดยอดแล้วนะคะ บริษัทเนี่ยนะคะเขามีระบบให้เรานะคะ เราชอบมากแล้วก็ประทับใจที่สุดนะเกี่ยวกับระบบของบริษัทเดอะเจมประทับใจมากนะคะ มีระบบให้เราทำงานส่งต่อทีมงานได้ คนที่เข้ามาเขาก็ทำงานได้ เราก็บอกเขาว่าเห็นไหมคะ หมอดูที่แม่นที่สุดก็คือรุ่นพี่ เราก็ดูรุ่นพี่นะคะ เขาก็แต่ละคนนะคะ แต่ละท่านที่เข้ามานะคะ โค้ชฟองโค้ชน้ำมนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับรายได้เดือนละสามเดือนล้านนะคะ เรารู้สึกว่าอุ้ยมีจริงๆ มีตัวตนจริงๆแล้วพอเราเข้าไปศึกษานะคะ เรียนรู้เราก็ได้ความรู้มาเต็มๆนะคะ ไม่ใช่แค่นี้เราก็เอามาแบ่งปันให้ทีมงานเรานะคะ ให้เขาทำเหมือนเรา แล้วทีนี้เขาเขาเราเชื่อทีมงานเราก็เชื่อ ขอให้ตัวเราเนี่ยนะคะ มีความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่เราไม่ออกนอกลู่นอกทางเดินตามระบบนะคะ พาทีมงานทำตามระบบทุกอย่างรับรองเลยนะคะ เราจะประสบความสำเร็จนะคะ แน่นอนนะคะ เพราะว่าโค้ชเฟิร์สก็ เนี่ยแหละค่ะทำตามที่ตัวเองต้องการก็คืออยากจะเป้าหมายของตัวเองอยากจะมีรายได้นะคะเดือนละสองแสนก็ได้แล้วนะคะทีนี้นะคะตั้งเป้าหมายก็อยากจะมีรับรายได้เดือนละสามเดือนล้านเหมือนโค้ชฟองเหมือนโค้ชทุกๆท่านเลยนะคะที่รับเดือนละสามเดือนล้านเพราะว่าสองแสนได้มาแล้วนะคะเป้าหมายต่อไปเราก็อยากได้สามเดือนล้านนะคะแต่เป้าหมายในการทำธุรกิจนะคะบริษัทเดอะเจมเนี่ยนะคะก็คือแรงบันดาลใจของโค้ชเฟิร์สเนี่ยก็คือบอกตรงๆจากลูกสาวนะคะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเรียนธรรมศาสตร์อยู่เป็นลูกสาวคนเล็กนะคะเออไม่อยากพูดเยอะนะคะเดี๋ยวจะร้องไห้เพราะว่า ลูกสาวเนี่ยเขาได้รับอุบัติเหตุทีนี้เขาอ่าเหลือเหลือเหลือไตข้างเดียวแล้วก็ไม่มีม้ามแล้วเขาก็เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กนะคะบ้านเราก็คือพูดง่ายๆก็มีภูมิแพ้กันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บลูกสาวเขาคือคือเขาเขาแบบว่าหมอบอกว่าไม่ให้กินยาไม่ให้กินอะไรไม่ให้กินอาหารเสริมไม่ให้กินอะไรเลยนะคะไม่ให้กินนะถ้าจะกินก็ต้องมาถามหมอก่อนไม่ว่าอาหารเสริมยี่ห้อไหนวิตามินซีก็ไม่ให้ทานนะคุณแม่เขาว่าอย่างนี้นะคะก็เลยบอกว่าโอ้โหทำขนาดนั้นเลยหรือพอกลับมาถึงบ้านก็เลยบอกลูกสาวว่าลูกหนูจ๋าถ้าอ่าหนูต้องทาน Bizzler นะลูก Bizzler เนี่ยจะดูแลสุขภาพหนูนะคะก็บอกลูกนะคะลูกบอกว่าคุณมาม่าคะอันเนี้ยรู้ไหมว่าหมอไม่ให้ทานมาม่าก็ได้ยินเขาบอกว่าถ้าทานต้องให้ถามหมอก่อนลูกจ๋าต้องฟังนะคะมาม่าเนี่ยกับหมอเนี่ยใครรักหนูมากกว่ากันลูกมาม่าเนี่ยรู้ว่า Bizzler น่ะดีดูแลสุขภาพหนูถ้าหนูกินนะหนูจะแข็งแรงนะลูกนะเชื่อไหมคะลูกสาวเขาเชื่อแล้วตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้นะลูกสาวอ่าปีกว่านะคะโค้ชเฟิร์สก็ให้ลูกกินมาปีปีต้นๆปีกับสองเดือนนะคะเพราะว่าทำมาเมษานะคะก็คือวันที่แปดเมษายนนะคะหลังจากที่ทำเดอะเจมาก็ให้ลูกทานนะคะพอทานมาเรื่อยๆไม่มีภูมิแพ้ลูกสาวเนี่ยนะคะแล้วก็แล้วก็แข็งแรงมากเรียนหนังสือเชื่อไหมคะลูกสาวของโค้ชเฟิร์สเนี่ยจากที่เรียนธรรมศาสตร์อยู่ที่อยู่ที่มธรรมศาสตร์เนี่ยเขาเรียนได้เกรดนะคะยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง A แต่ละวิชานะคะยังไม่ถึงสี่เลยนะคะแต่พอมาอยู่ที่บ้านทาน Bizzler เป็นประจำแล้วเขาก็ทานต่อเนื่องเป็นวินัยเราให้ทานวันละสามซองหนูต้องเชื่อหมามานะลูกสุขภาพหนูจะได้แข็งแรงหนูจะได้ไม่เป็นเอ่อเป็นภูมิแพ้ก็บอกเขาแล้วก็หัวใจไตหนูน่ะมันมีข้างเดียวหนูต้องดูแลดีๆแล้วม้ามหนูก็ไม่มีหนูต้องดูแลสุขภาพก็คุยกับลูกลูกก็เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ทานเข้าไปนะคะเชื่อไหมเขาทำเขาเรียนหนังสือเขาได้เกรด A นะคะเขาได้เกรดสี่ขอโทษค่ะเขาได้เกรดสี่แทบทุกวิชาเลยนะคะเขาให้เราดูเราก็มีความรู้สึกว่าอุ้ยเราประทับใจใน Bizzler มากแล้วเราก็ประทับใจใน ในระบบ The Gems แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณท่านประธานนะคะขอบคุณท่านรองนะคะที่นำสิ่งดีๆเข้ามาในบริษัท The Gems นะคะแล้วที่สำคัญนะคะโค้ชเฟิร์สไปทีพาทีมงานทำงานนะคะเป้าหมายเนี่ยนะคะอยากมีรายได้และจะซื้อรถให้ลูกสาวนะคะแล้วก็จะซื้อบ้านนะคะร่วมกับลูกสาวนะคะเป้าหมายนะคะอันดับสุดท้ายของทำงานกับธุรกิจ The Gems ที่เราจะต้องการจะต้องได้ให้ได้นะคะแล้วก็ทีมงานที่ตามมาทุกคนจะต้องรับรายได้เดือนละแสนสองแสนกันทุกคนนะคะเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนก็ทำงานเป็นแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะวันนี้นะคะที่ได้เข้ามาร่วมรับฟังด้วยนะคะขอขอบคุณขอบคุณค่ะคนอื่นไม่ให้โอกาสเรายังไม่ได้เศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองโอเคนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ